ไหม เอาถึงไหม โอ้ แม่ขันเอาถึงจริง ๆ ด้วย โอ้โห โอ้โห ว้าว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  นั่นแน่ แม่ขันได้กินแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้นะครับ แม่ขันก็มาหาลูกพายมงคลน้อยของเรานะฮะ เพราะว่าคิดถึงกันมากเลย เมื่อวานนี้ ลูกพายของเราดิ้นไม่อยากจะไปต่อเลยนะครับ ไม่เห็นแม่ขัน ขึ้นบนรถก็ดิ้นกันใหญ่เลยนะครับ แล่นอีกแล้ว ถอดแก้แล้วไปเลย วันนี้ก็พี่ปอมแปมก็มาด้วยนะครับ วันนี้มาต้อนรับแม่ขันของเรานะครับ โอ้ย ลงเร็วเนี่ย มันสุดแล้วแม่ขัน โอ้ย ไปยืนสี่ขาอยู่ โอ้ย บ่ฮู้อยากลงเลย เฮ้ย เออ ต้นนี้ก็ได้นี่ ตัวยาวๆ ครับ ลูกพายยังไม่รู้ว่าแม่มาหรือเปล่า ยังไม่รู้นะฮะ จ้าพี่แปมก่อนเร็ว จ้าพี่แปมก่อนเร็ว จ้าก่อนลูก จ้าก่อนเร็ว
วันนี้มาพร้อมกับของฝากด้วยครับแม่ขันนะครับ
วันนี้พี่ปอมแปมมาต้อนรับแม่ขันเราด้วยนะครับ นี่ โอ้โห ขอให้เจริญเจริญก้าวหน้าร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อพี่ปอมแปมเด้อ โอ้ย ว่างไว้เสย <laughs> โอ้
ว่างไว้
แม่จากทางหนองบัวซอนะครับ
เมื่อวาน
ครับ
มอส เอาไปให้พี่อันนี้แม่ พาไปให้พี่
อ๋ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพาไป ไปแม่ขันไปไหนดี
หรือว่าจะเอาไปให้ตัวน้อย
แม่ขันไป
เออเอาไปให้ตัวน้อยก่อนก็ได้
ไป
ไปขันไปพุ่นเลยไปอาบน้ำ
อาบน้ำก่อนแล้ว
นี่พุ่นสีมงคลอยู่ผิดดิ
แม่ขันบอกอยากอาบน้ำก่อนครับ
เดี๋ยวแม่ขันไปอาบน้ำก่อนค่อยมาหาลูกพายนะครับ
คุณน่ะ
มาเร็วครับ มา โอ้โห
มาได้บ่ล่ะ
ไปเลยครับ
ดีมา มาเร็วมา ดีมา โอ้ย
ค่อยลงมาค่อยลงมาค่อยๆลูกค่อยๆ โอ้โหสร้างภูเขาเนาะโอ้ดะสลัด
เห็นกล้วยแล้วรีบมาเลยนะ
เต้นโด่งมาเลยวะ
ครับก่อน
อือหือ
เก็บมาเก็บสูงมา สูงมาสูงครับครับก่อนเสียงด้วย เสียง
ใช่ครับ อยากได้อีกอยากได้อีกอยากได้อีก
เดี๋ยวให้พี่มงคลต่อครับ
แบ่งพี่มงคลเขากินด้วย แบ่งพี่เขากินน้ำลูก
อันนี้ไว้เก็บเงินเนาะ
ยังไม่รู้ว่าแม่มานะครับนี่ <laughs> ขึ้นไปแล้ว ยังไม่รู้ว่าแม่มานะครับ วันนี้มงคล เดี๋ยวคุณแม่เขาก็จะมาใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ แล้วพี่ปอมแปมก็ ไปหาชัยมงคลนะครับ เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน ไปหาเจ้าอ้วนกันนะครับ อุ๊ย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  โอ้ยเกือบตกหัวกระแทหน้า เห็นคนหลายระยานอีกซ้ำซะล่ะ
อันนี้เด้อใกล้ๆครับผมตามเด้อครับตามไปก่อน เสียงด้วยเสียง เออเนี่ยกล้วยมาให้แล้วเนี่ย
เออ อร่อยแซ่บนัว
เนี่ยแม่มีคะแนนให้ด้วยครับ
มีคะแนนให้ด้วยครับขอบคุณครับ ค่ายำเสียงบ่ออกเลย
บ๊ายบายสิบ๊ายบายคุณแม่ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบาย บ๊ายบายดิ จับมือคุณแม่หน่อยเร็วคุณแม่จับมือหน่อย
แล้วน้ำแตกมาจ้ะ
นู่นไปหาน้ำแตงอยู่ที่นู่น
ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ครับเพื่อนนี่ใหญ่กว่าหมูอยู่ในทีม เดี๋ยวไปดู ในขันต่อนะครับ วันนี้เราก็มาถึงจนได้ แม่ขันของเราก็มาหาลูกชายของเราจนได้นะครับวันนี้
ทิวจะผูกเงาด้วยทิว
โจมก้อนเฟี้ยงออกอะเนาะ
พี่มา จุ่มก่อนเที่ยงใส่
ลัดไอ้ยางไปดู
มาพี่มา
ยางไปก่อนยางไปก่อนลิง
มาเร็ว
ยังไปหาก้อนเฟี้ยงเพิ่น ยังค่อยผูก โซ่กันครับ โซ่ก่อน
มา มา
ผูกหันละ จำนั่นละ
เอาเลยทิว ลูกโสย่างพอดีนะ
เอาเฟี้ยงออกเอาเฟี้ยงออก เอาลูกเอา โอเคใช่นั่นแหละ
ข้ามน้อยจะกินเรื่อยๆนี่ไง
ร้องแล้วครับ ร้องหาลูกพายแล้วนะครับ บางคนเอากินน้ำยัง
กินแล้ว
กินบ่ละ
นิดให้อยู่
ดูก็ยัง ไม่กินหญ้าเท่าที่ควรนะครับ ดูจะเช็คกลิ่นตลอดเลยนะครับ มีรถอัดฟางมาก็ ไม่สะทกสะท้านสำหรับแม่ขันของเรานะครับ แต่ลูกพายของเราน่าจะกลัวอยู่นะครับ หลักนี้ก็หลักเมื่อคืนของ พลายน้ำแตงนะครับ แต่วันนี้แม่ขันก็มาอยู่แทนนะครับ ดูลูกพายของเราก็ยืนโยกอยู่นู่นนะครับ ยังคงไม่รู้ว่าแม่ขันมาถึงนะครับยังไม่เอาเข้าใกล้กันนะครับ เวลายังไม่ได้เอาเข้าใกล้กันนะครับ ก็ให้พักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวอีก สักพอประมาณนะครับผม ตอนเย็นเราก็จะได้เดินทางต่อนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จ ก็จะได้เดินทางต่อ หรือว่ายังไง ก็ค่อย ติดตามไปด้วยนะครับผม มาแล้วขึ้นมาที่นี่แล้ว แข็งแรงมากๆเลย ลูกพาย จะไปอย่างเดียวนะครับ จะไปหามงคลอย่างเดียวเลยนะครับ ดื้อดื้อดื้อ จอมดื้อจอมซน นะครับจะหากลิ่นลูกชายของเขานะครับ ผมตอนนี้ยังไม่พบกลิ่นลูกชายนะครับ ก็จะอยู่รออยู่นะครับ วันนี้ โอ้อ๋อไม้กิ่งโพกิ่งไม้ เอาถึงไหมเอาถึงไหม โอ้ไม่คันเอาถึงจริง ๆ ด้วย โอ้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 ว้าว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 นั่นแน่แม่ขันได้กินแล้ว โอ้ได้กินแล้ว สูงมากเลยนะครับ แม่ขันเอื้อมมือถึงนะครับ โอ้เรื่องกินในเรื่องใหญ่แน่นอนแม่ขัน สุดยอด เอาถึงได้ไง น้ำแตงอยู่ตัวสูงกว่านี้อีกนะครับ เมื่อคืนยังไม่ถึงเลย พอแม่ขันมาเอื้อมมือถึงเลยนะครับ โอ้เรื่องกินนี่สุดยอดเลยแม่ขันของเรานะครับ แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมโอ้ยลูกไผ่ไหม บางคนลงห้องแล้วผม ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมตีละครั้งด้วยครับดื้อตีละครั้งให้ดังยังยิงเว้งแวว เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้วันหลายแล้วก็แม่พังขันเงิน ลูกพายมงคลน้อย ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ